สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ถ้าใครคุ้นเคยกับช่องลุงแมวนะครับคงจะจำกันได้ตอนที่ลุงแมวได้ PlayStation ห้า มาใหม่ๆ แล้วก็ลุงแมวเห่อลุงแมวทำสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยตัวเองไปนะครับผมก็คือทำการเปลี่ยนสี Faceplate ตัวกระดองของ PlayStation ห้า จากสีขาวเข้ามาดีๆ สวยๆนะครับมีโลโก้ PlayStation นะก็ไปพ่นสีดำ ผลออกมานะครับก็คือว่าสีดำที่พ่นออกมาเนี่ยมันก็ดูสีดำดีนะแต่ปรากฏว่าสีมันไม่เท่ากัน ก็เละมากนะครับเละสุดๆนะแล้ววันดีคืนดีก็รู้สึกว่าอยากได้สีขาวกลับมาอีก ก็เลยไปทำการซื้อน้ำยาละลายสีมานะครับแล้วก็เอามาเช็ดนะเพื่อให้สีมันออกไปสีดำมันก็ออกไปจริงๆนะครับแต่ที่ออกไปด้วยเนี่ยมันคือพลาสติก เละแบบไม่มีชิ้นดีเลยนะลุงแมวก็เลยต้องทำการสั่งตัว Faceplate ใหม่มา ก็เป็น Faceplate สีน้ำเงินนะที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน แต่แล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะลุงแมวก็ได้ทำการถอยจอยใหม่สองสีนะครับสีดำกับสีแดง แล้วก็เริ่มรู้สึกนะครับว่า Faceplate ตัวสีน้ำเงินที่มีไม่เข้ากับอะไรเลยนะจอยสีขาวจอยสีดำจอยสีแดง ก็เลยตัดสินใจสั่ง Faceplate มาใหม่นะครับเป็นสีดำนะคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะเข้ากับตัวจอยสีดำได้ดี ก็เลยไปสั่งมานะครับผมแต่ว่าณปัจจุบัน Faceplate อย่างเป็นทางการของ Sony ยังไม่ออกนะที่ขายกันอยู่เนี่ยก็เป็นของเมืองจีนทั้งนั้นเลยนะ ก็เลยจะไม่มีโลโก้ตัว PlayStation ให้เห็นนะครับก็จะเป็นแค่ตัว Faceplate เปล่าๆหลังจากรออยู่ สามสี่ วันนะครับในที่สุดของก็มาถึงแล้วนะวันนี้ลุงแมวก็เลยทำการเปลี่ยน Faceplate ตอนแรกที่ทำการแกะกล่อง Faceplate ออกมานะครับก็มีความกังวลนิดนึงเพราะว่าลองเอามาเทียบกับสีจอยตัวใหม่จริงๆมันไม่ได้เป็นดำเฉดเดียวกันตัวจอยใหม่มันจะออกดำขาวๆหน่อยนะครับแต่ว่าตัว Faceplate เนี่ยมันจะเป็นดำอีกแบบ ก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเข้ากันหรือเปล่านะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะเราซื้อมาแล้วนะครับก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะมันก็คงสวยกว่าสีน้ำเงินแหละ พอเปลี่ยนเสร็จนะครับก็ลองมาวางเทียบกันดูนะระหว่างตัวจอยสีดำกับ Faceplate สีดำ ก็คิดว่าโอ้งานเข้าหรือเปล่านะครับเฉดสีมันไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่ แต่พอเริ่มเอาตัว PlayStation ไปวางในตำแหน่งไกลๆหน่อยนะครับมีระยะมอง ก็เริ่มเห็นนะครับว่าจริงๆ Faceplate สีดำเนี่ยมันสวยดีนะ แล้วก็เข้ากับตัวจอย PlayStation สีดำประมาณนึงเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเข้ากับสีแดงได้มากกว่า แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยมันสวยกว่าสีน้ำเงินที่เคยใช้อยู่อยู่แล้วนะ แต่ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้า Sony เขาออกตัว Faceplate มาสีมันอาจจะเข้ากันมากกว่านี้ ถ้าจอยยังออกมาแล้วนะหลายสีเดี๋ยว Faceplate ก็คงตามมาแหละ พอลุงแมวมานั่งดูนะครับลุงแมวรู้สึกว่าจริงๆ PlayStation ห้า สีดำนี่มันสวยดีนะ มันทำให้นึกไปถึงตัว PlayStation สี่ นะครับแต่ว่ารูปทรงมันทันสมัยกว่า นึกถึงอารมณ์แบทแมนอีกแล้วนะ แล้วก็สีดำนะครับมันก็เข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมากกว่านะตัวลำโพงตัวจอตัวคีย์บอร์ดตัวเมาส์ แล้วก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้า PlayStation ห้า ที่ออกมาไม่ได้เป็นสีขาวนะแต่ว่าเป็นสีดำแบบที่เราเห็นในรูปเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงกัน ผมคิดเอาเองนะว่าคงจะโดนวิจารณ์น้อยกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เขาก็มีเหตุผลในการใช้สีขาวเหมือนกันนะ เขาก็บอกประมาณว่าเครื่องมันใหญ่นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเป็นก้อนสีดำอย่างเดียวเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเป็นก้อนที่มีขนาดใหญ่มาก ก็เลยพยายามออกแบบให้มันดูมีหลายชิ้นส่วนนะครับผมจะได้รู้สึกว่าเครื่องเนี่ยมันมีรายละเอียดแล้วก็ดูไม่ใหญ่เป็นก้อน แต่ก็เข้าใจได้นะ คิดว่าตอนนั้น Sony เนี่ยก็อยากจะให้เรารู้สึกว่า PlayStation ห้า แตกต่างกับตัว PlayStation สี่ เยอะๆนะครับ เลยกำหนดสีใหม่มาเลย พอมานั่งดูแบบนี้นะครับลุงแมวก็อดคิดถึงสีขาวไม่ได้นะจำไม่ได้เลยว่าการที่เป็นกระดองสีขาวเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบไหน ฉันไม่น่าพ่นสีเธอไปเลยโธ่ แต่หลังจากลองมาสามสีแล้วนะครับ สีขาว สีน้ำเงิน สีดำนะ ลุงแมวรู้สึกว่าสีดำเนี่ยสวยที่สุด ดูเรียบนิ่งขรึมๆนะครับ สามารถเข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดี คุณดูแล้วคิดยังไงบ้างครับ คิดว่าสีนี้มันโอเคหรือเปล่า คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาสนุกๆได้นะครับ ก็เป็นวิดีโออัปเดตชีวิตลุงแมวนะ เขาได้เปลี่ยน Faceplate ไปถึงสามอันแล้วครับพี่น้อง แล้วมันจะไปจบที่ตรงไหนล่ะนี่ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ